สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้งปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับห่างหายกันไปนานนะครับพอดีแอบหนีเที่ยวนิดหน่อยนะครับผมก็วันนี้นะฮะก็เดี๋ยวจะพามาอัปเดตเจ้า All New นะครับ Dmax นะครับว่าซ่อมไปถึงไหนกันแล้วนะครับพานุภาพพลิกโลกพลิกโลกจริงๆนะฮะ ไปดูกันครับ พัมพัมพัมณขณะนี้ครับผมตอนนี้ก็ประกอบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับพ่นทรงพ่นสีเหมือนรถใหม่เอี่ยมอ่องป้ายแดงเลยทีเดียวเชียวแหละนะฮะตอนนี้ก็รูปลักษณ์ภายนอกเรียบร้อยดีนะครับเครื่องยนต์ปกติดีเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยด้านเครื่องยนต์นะครับก็ เรียบร้อยดีนะครับ ทุกอย่างอยู่ตำแหน่งทุกอย่างหมดเลยนะครับทีนี้เรามาดูนะครับว่า เครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ปกติดี ทุกอย่างนะครับตอนนี้ก็สตาร์ทวิ่งลองไปรอบนึงแล้วนะครับทีนี้มันมี ดังกึกกักกึกกักอยู่ด้านหลังก็เลยมาดูนะครับได้รื้อตรวจสอบดูนะฮะเบรกมือ นี่นะฮะด้านท้ายเดี๋ยวดูเดี๋ยวก่อนก่อนพวกนั้นไปก่อนเอานี่ก่อนดูภายในนะครับ ภายในก็ เรียบร้อยดีนะแต่ยังไม่ทำความสะอาดนะเพราะว่ายังไม่ได้ส่งไปที่แผนกขัดสีแล้วก็ทำความสะอาดนะตอนนี้เป็นสี พ่นออกจากห้องอบแล้วก็ประกอบอยู่นะครับนี่ภายนงภายในก็อาจจะมืดๆหน่อยนะครับเดี๋ยวเปิดไฟให้นี่ ใช้งานได้ปกติแล้วนะนี่นะฮะก็กล่องแอร์แบ็กอยู่นี่นะฮะแอร์แบ็กพวงมาลัย ทุกอย่างโอเคนะครับ ตอนทดลองวิ่งทดสอบวิ่งอะไรก็ปกติดีนะครับด้านตรงด้านหน้าปกติดีแต่ว่ามีด้านเพลาลอยนะครับเพลาลอยปัญหาของเพลาลอยคือปั๊มนะครับตัวนี้คือ เออเขามันดัง นี่นะฮะเดี๋ยวพอให้ดู นี่ปั๊มเบรกเขา นี่นะจะอยู่ตรงนี้นะครับปั๊มเบรก ตัวนี้หน้าที่ของเขาก็คือว่าเขาจะไปยันนะครับนี่คือการทำงานเบรกหลังคือสำคัญคือตัวนี้นะครับกับผ้าเบรกนะนี่นะเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูมันจะยึดอย่างนี้นะ รถทุกกระบะทุกคันนะครับที่เป็นดัมเบรกนะครับดัมเบรกหลังจะเป็นลักษณะอย่างนี้ กดเข้าไปอย่างนี้นะ เวลาเรา จ่ายน้ำมันนะครับเวลาเราเหยียบเบรกเนี่ยนะรถเราก็จะไปสั่งปั๊มปั๊มก็จะสั่งน้ำมันเบรกมาดันตัวนี้นะครับดันกระบอกนี้ กระบอกนี้ก็จะเป็นลูกสูบสองตัวนะครับ ยันออกยันออกเพื่อ ให้ผ้าเบรกนะครับเขาจากออกนะครับจากออกมากดกับตัวนี้ตัวจานเบรกตัวนี้นะครับลักษณะอย่างนี้นะ อ่าอย่างเงี้ย จากออกอย่างเงี้ยนะครับจากออกประมาณนี้ เพื่อให้มากดกับผ้าจานเบรกนะครับ ตัวดัมเบรกตัวนี้นะครับนี่นี่จานเขาเรียกจานเบรกนะครับจานเบรกก็จะ อ่าดันออกนะครับปัญหาคือตัวเนี้ย ไอตัวลูกสูบเบรกนะครับปั๊มเบรกเนี่ยตัวเนี้ยลูกสูบเบรกตัวเนี้ย ลูกสูบเบรกหลังซ้ายเนี่ย เอ่อเขาตัวสลักที่ดึง เบรกมือนะครับตัวนี้มีเบรกมือในตัวเพลาลอยคันนี้มีเบรกมือนะฮะ คือเขาดึงเบรกมือออกมาเนี่ยตัวสลักที่จะดึงเบรกมือเนี่ยมันหักแกนมันหักใน ตอนนี้ผมกำลังหาอยู่นะครับสอบถามไปทางลูกค้าว่าติดตั้งที่ไหนนะครับเพลาลอยสนักไหนนะฮะ ก็ลูกค้าให้ให้บอกมาว่า จาก ผมติดตั้งมาจากศูนย์เลยผมก็โทรถามเซลล์เซลล์ก็ไม่รู้เรื่องนะครับ <laughs> ก็เลย จากการ modify นิดหน่อยนะครับก็เดี๋ยวให้เขาหาลงอะไรวันวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบแปดนะครับวันพ่อนะครับวันพ่อรอสิบนะครับก็ วันนี้หยุดนะอูหยุดทีเนี้ย ร้านอารมณ์อะไรเขาก็หยุดกันหมดนะครับน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้น่าจะรู้เรื่องนะครับว่าตัวสลักนี้จะทำได้ไหมถ้าไม่ได้ผมก็กลึงเอาใหม่นะครับกลึงขึ้นใหม่เลยเพราะมันเป็นงานเหล็กอยู่แล้วนะครับเป็นสลักตัวนี้มันเป็นเหล็กอยู่แล้ว นะเพื่อไปยัน ยันพระเบรกนะครับบางท่านไม่รู้นะว่าการทำงานของเบรกดรัมมันทำยังไงนะครับทุกทุกรถ ทุกรถนะครับเป็นกระทั่งสิบล้อนะสิบล้อก็จะประมาณนี้เป็นยัน ยันออกนะครับยันให้พระเบรกมันจากเพื่อมาจับดัมล้อตัวนี้จานเบรกตัวนี้นะครับตัวตรงนี้หนามากนะครับจานเบรกหนามาก ชุกองชุกอัพเบอร์ใหม่หมดเลยนะครับยี่ห้อนี้กระบอกใหญ่กว่าเดิมกระบอกเดิมมันเล็กนะครับกระบอกนี้ผมจัดบอกใหญ่นะครับเป็นรุ่นใหม่ใหญ่กว่าเดิมนะ ช่วงลงช่วงล่างปกติดีแล้วนะครับ ก็มาตัวนี้นะครับพอใส่เบรกมือไป เอ บี เอส ขาดผมก็สั่งมาเรียบร้อยนะครับ ไฟ เอ บี เอส โชว์ตอนแรกก็ใส่หายแล้วนะครับเหลือตัวนี้นะครับตัวนี้พอตัวนี้เสร็จ วันพรุ่งนี้ผมก็จะไปเปลี่ยนล้อนะครับเพราะว่าล้อเขา กระทะดุ้งนะแล้วก็ยางแตกฝั่งซ้ายนะครับต้นวงหนึ่งแล้วก็ล้อหน้าวงหนึ่งนะครับ นะ ส่วนฝั่งนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับยางก็เป็นร่องนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนส่วนยางเนี่ยลูกค้า ผมไม่มั่นใจว่าทาง บริษัทเขาแตกอย่างเงี้ยข้างนั้นน่ะเกิดอุบัติเหตุแตกรับผิดชอบนะครับแต่ว่าเขาเป็นส่วนมากวิ่งวิ่งแล้วล้อยางแตกเนี่ยเขาจะไม่รับผิดชอบนะครับสำหรับรถคอกหรือรถทั่วไปเลยนะครับวิ่งวิ่งอยู่เฉยๆแล้วยางแตกเนี่ยทางประกันไม่รับผิดชอบนะครับกฎหมายใหม่ประกันใหม่มาเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับสมัยก่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมสมัยนี้ไม่ใช่มันต้องเกิดอุบัติเหตุก่อนนะครับเมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้ว ยาง โดนแทงโดนเสียบโดนแตกอะไรเงี้ยอันนั้นรับผิดชอบให้แต่ว่าเขาวิ่งวิ่งแล้วยางแตกแล้วไปเสียหลักอย่างเงี้ยตัวรถรับผิดชอบให้แต่ว่ายางไม่รับผิดชอบนะครับก็ประมาณนี้นะอ่าคร่าวๆนะครับคร่าวๆตอนนี้ก็สวยงามนะครับด้านทงด้านท้ายเป็นยังไงคันนี้ป้ายแดงนะครับพานุภาพพลิกโลกแล้วก็ส่วนข้อกนะครับข้อกก็จะให้ทางประกัน ให้ลูกค้าเบิกกับทางประกันเองเลยนะครับเพราะว่าคอกเนี่ยมันมีหลายสังสำนักมากนะครับหลายสังกัดมากผมก็ไม่รู้จะออกแบบยังไงจะซื้อยังไงก็ให้อู่ซื้อก็ซื้อตามสไตล์อู่นะครับเอาอย่างนี้เอาถูกใจลูกค้าก็ให้ให้ เพราะว่าราคามันไม่เหมือนกันนะครับแต่ละที่แต่ละ แต่ละที่แต่ละจุดเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับแต่ละจังหวัด แต่ละสังกัดของคอกนั้นๆบางบางคอกก็อ่าเหล็ก แป๊บประปา อ่าเป็นแบบเขาเรียกอะไร แป๊บประปา เออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เนี่ยเนี่ยมันคันนี้นี่ของเขาอยู่นี่ครับ ก็จะเป็นแป๊บประปาเสริมแตนเลสอะไรอย่างเงี้ยครับนี่นี่นี่แป๊บมันจะมีแป๊บสีแดงสีเหลืองสี เอ่อเขียวไอ้สีน้ำเงินนะครับแดงเหลืองน้ำเงิน ก็ประมาณนี้นะประมาณนี้ นะฮะ แดงเหลืองน้ำเงิน นะ ประมาณนี้เลยนะครับนี่ของเขาเลยนะฮะของเขาเลย ก็ มันหลายสำนักนะครับก็จะมีมีบางอันนี้แบบเกรดหนาอันนี้หนาตึกเลยหนาตึกเลยก็ถือว่าโอเคนะครับ ตัวนี้หนานะแล้วก็จะมีตัว เป็นสแตนเลสแซมอย่างเงี้ยแล้วก็จะมี เขาเรียกอะไรล่ะ ไทเทเนียมนะครับมีไทเทเนียมก็หลายรุ่นหลายแบบผมก็เลยตัดปัญหาว่า ให้ทางลูกค้าเบิกกับทางประกันไปเลยนะครับส่วนส่วนด้านข้อไม่เกี่ยวกับทางอู่นะ อย่างนั้นง่ายกว่านะครับง่ายกว่าเพราะเราตามใจลูกค้าเลยนะส่วนเรื่องดามกระบงกระบาลนี่ทางประกันเขาไม่รับผิดชอบอยู่แล้วนะครับ เขารับผิดชอบแค่คอกนะคอกนะครับ ดามไม่ไม่รับนะครับดามเป็นส่วนต่างของลูกค้าไป นะ คอกถึงจะรับนะครับ เพลาลอยรับนะครับรับเรื่องการรับประกันนะครับแต่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราไปใส่เพลาลอยเนี่ยเราต้องแจ้งทางประกันนะครับว่าเราเสริมแหนบนะรับประกันแหนบ เสริมคอกนะเสริมใส่เพลาลอยนะอะไรอย่างเงี้ยครับต้องบอกเขานะครับเขาถึงจะคุ้มครองเขาเขาจะคำนวณเบี้ยเพิ่มมาอีกนะครับในการคุ้มครองเนาะประมาณนี้นะฮะ ตอนนี้ก็ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยสวยงามนะสวยงาม เหมือนรถใหม่ป้ายแดงเหมือนเดิมนะครับไม่ต้องห่วงแต่ถามว่าจะ สภาพนะครับบอกกันตรงๆนะครับ อู่ผมไม่หมกเม็ดอยู่แล้วนะครับเอ่อตอนเนี้ย คันนี้นะฮะ รถใหม่ป้ายแดงก็จริงนะครับแต่ว่าเมื่อได้เกิดอุบัติเหตุแล้วเนี่ย สมมติว่ารถใหม่ป้ายแดงอยู่ศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอามาใช้งานยิ่งเป็นรถคอกแต่ปนแปลงอะผมตี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดอุบัติเหตุแล้วนะ ซ่อมนะครับ ผมจะ เจ้าของรถหรือทุกๆท่านที่ไม่ไม่ไม่ทราบในการทำงานซ่อมรถเนี่ยก็จะคิดว่า ต้องกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับแต่ว่าผมบอกตรงๆว่า เอาออกมาใช้มันก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับในการซ่อมนะครับคุณต้องทำต้องรับสภาพให้ได้ว่ารถคันนี้เกิดอุบัติเหตุแล้วนะครับ เคยเกิดอุบัติเหตุแล้วแล้วหนักด้วยนะ สภาพกลับมาใกล้เคียง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับใช้งานได้ปกติก็ถือว่าดีแล้วไม่มีปัญหานะครับเครื่องยนต์ไม่มีปัญหาช่วงล่างไม่มีปัญหา อาอาจจะมีเสียงลมเข้าบ้างนะครับอาจจะมีเสียงกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กเพราะว่ารถมันเกิดอุบัติเหตุนะครับมันมัน อย่าลืมว่าผมเป็นอู่ซ่อมรถนะครับอู่ซ่อมรถผมไม่ใช่โรงงานผลิตนะฮะ ซ่อมรถให้กลับคืนสู่สภาพ เดิมหรือใกล้เคียงของเดิมมากที่สุดนะครับ แค่คำว่าอู่ศูนย์กับโรงงานผลิตมันก็ต่างกันแล้วครับโรงงานผลิตเขาใช้คอมพิวเตอร์ในการทำจุด arc ต่างๆประกบประกบนะเป็นของใหม่นะ body เขาหล่อมาก็ทำมาปั๊มมาเป็นของใหม่หมดเลยนะครับเป็นรูปร่างลักษณะ fitment อะไรต่างๆนะครับ fitment วัซาน <laughs> นะอ่าคือ ได้มาตรฐานหมดนะครับก็คือขนาดนี้หลังคาความกว้างยาวขนาดนี้วงกบต้องขนาดนี้มาประกบกันแล้วก็อาร์คตึ้งตึ้งตึ้งแต่ การซ่อมรถอุบัติเหตุมันต่างกันนะครับต่างกันก็คือว่า หลังคามันบุบ เปลี่ยนหลังคาเราต้องดึงวงกบออกมานะครับเปลี่ยนวงกบ ก็ต้องอาร์คออกแล้วก็เอาวงกบใหม่ใส่แล้วก็ต้องมาดิ้นนะครับเขาเรียกว่ามาดิ้นหามุมองศาต่างๆให้มันเข้ากันนะครับแล้วก็ตั้งนะ บางท่าน ซีเรียสเรื่องอู้ ลมเข้าบ้าง มีเสียงกุกกุกกักกักบ้างอะไรนะครับต้องต้องทำใจนะครับเพราะว่ารถเกิดอุบัติเหตุนะอันนี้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 ต้องต้องคุยกันตรงๆนะครับ นะผมผมผมจะบอกหลายคลิปแล้วนะครับบอกบอกหลายคลิปอยู่ตลอดเวลาว่าผมทำให้ใกล้เคียง สภาพก่อนเกิดอุบัติเหตุมากที่สุดนะครับไม่ใช่ว่าจะให้โอ้เหมือนรถใหม่ป้ายแดงมัน อันนั้นมันคำพูดโอเวอร์เกินไป นะโอเวอร์เกินไปเพราะว่ามันมันเกินความจริงๆรถเกิดอุบัติเหตุแน่นอนครับมันมีการช้ำแน่นอนนะครับมันมีการบิดตัวของ body อยู่แล้วแต่เราดิ้นให้ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมใกล้เคียงของเดิมมากที่สุดนะครับประตูปิดได้ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ วงกลมวงกบระยะคงระยะห่างใกล้เคียงนะครับจะเอาเป๊ะเลยถามว่าเป๊ะเลยมันไม่ได้นะครับมันไม่ได้มันเป๊ะเป๊ะได้แต่บางทีมันเป๊ะตรงนี้มันไปดิ้นตรงอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับคือเราจะ balance ความให้มันดูดีให้มันสมส่วนกันมากที่สุดสมมติว่าอ่าผมเอา ขอบ ขอบกันชนเนี่ยให้มันเป๊ะนะครับ พอเป๊ะแล้วเนี่ยขอบสมมติขอบตัวนี้เนาะ อันนี้ฮะให้มันเป๊ะนะครับขอบเนี้ยตัวเนี้ยให้บอกอันนี้สังเกตง่ายๆเลยถ้าแกะออกเนี่ยใส่ไปใหม่เนี่ยไม่เหมือนเดิมนะครับเพราะว่า ตัวพลาสติกนะครับตัวนี้กันชนหน้ามันเป็นพลาสติกแล้วมันเป็นยางยืดมันเป็นแค่กิ๊บไปเกาะเฉยๆไปเกาะเดือยวับเข้าไปเนี่ยนะครับเข้าไปกับ ไอ้ตัวกิ๊บนั้นก็เป็นพลาสติกนะครับพลาสติกแข็งตัวนี้พลาสติก เหนียวนะครับพอยืดออกมาปั๊บ มันก็สึกหรอละสึกหรอยัดเข้าไปปุ๊บมันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับพอเราดิ้นตรงนี้เข้าไปให้มันสนิทนะ ให้มันสนิทปั๊บตัวนี้ห่าง อย่างเงี้ยมันกดเข้าไปเห็นไหมเห็นไหมมันมันดิ้นได้กดเข้าไปปุ๊บตัวนี้ก็ยื่นออกมาละสังเกตนะครับเนี่ยผมกดด้านเนี่ยเห็นไหมมันมันดิ้นนิดนึงไหมครับตัวนี้ก็จะ พอเยอะออกมาแล้วนะครับก็ประมาณนี้นะมันมันก็คือเราทำให้มัน match นะครับทำให้มัน balance กันให้แล้วแล้วมองดูโดยรวมแล้วมันดูดีแล้วก็อาจจะ ไม่เงียบเท่าของเดิมเรื่องเรื่องลมสมัยนี้เนาะคนเรื่องซีเรียสเรื่องลมนะครับเรื่องลมมันก็ไม่ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับไม่ได้แบบว่าเข้าแบบวูวูวูอันนั้นผมรับสภาพแก้ไขให้ได้นะครับแต่ว่ามันอาจจะ สมัยก่อนออกมาใหม่ๆยังไม่เคยอุบัติเหตุวิ่งอยู่ร้อยยี่แล้วมีเสียงลมเข้าอยู่นิดๆหน่อยๆอ่าเดิมๆนะเดิมๆพอ พอเกิดอุบัติเหตุเสร็จแล้ววิ่งอยู่ร้อยสิบแล้วมีค่อยร้อยร้อยร้อยสิบถึงมีเสียงลมเข้าอันนั้นพอรับได้นะครับแต่ว่าวิ่งอยู่หกสิบ เจ็ดสิบแล้วมีเสียงลมเข้าวือวือวืออ่าอันนั้นผมรับสภาพผมแก้ให้ไขได้ว่าดัดไม่ได้นะครับต้องดิ้นใหม่อะไรอย่างนี้นะแต่ว่าใกล้เคียงของเดิมก็โอเคนะครับต้องต้องรับสภาพนี้ให้ได้นะครับเพราะว่า เอ่ออย่าลืมนะว่ารถคันนี้เกิดอุบัติเหตุนะครับเกิดเป็น สภาพนะครับ คลิป อี พี แรก <laughs> ราคาบุบ ไปหมดเลยนะครับด้านหน้าบุบไปหมดเลยนะครับก็ต้องดูนะครับกลับมาคืนสภาพอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับเนาะก็สวยงามสวยงามนะครับคันนี้นะครับโชคดีหน่อยว่าเป็นประกันจัดอะไหล่นะครับไม่ใช่งานเหมาซ่อมไม่งานปิดจบนะเป็นประกันจัดอะไหล่นะครับประกันจัดอะไหล่คันนี้ ก็ได้ของใหม่หมดเลยเบิกห้างหมดเลยนะครับมา เต็มข้อตอนนี้ ตอนแรกก็อะไหล่เต็มตรงนี้หมดเลยครับของของเขาหมดเลยนะฮะของคันนี้หมดเลยเต็มหมดเลยนะครับตอนนี้ก็ กลับมา วิบับวิบับแล้วนะครับวิบับวิบับแล้วก็ทยอยใส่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 เข้าไปมีอะไรมาแล้วก็ใส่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 เข้าไป <laughs> นะครับ ก็สบายนะครับช่างก็ทำงานง่ายนะทำงานง่ายแต่ถ้าเป็นงานเหมานะครับงานเหมาก็ค่อยว่ากันนะครับว่าเหมาเท่านี้เท่านี้มัน เท่าไหร่ตัวไหนซ่อมได้ซ่อมนะครับแต่ตัวนี้เบิกใหม่หมดเลยนะครับตัวไหนจะเป็นเปลี่ยนก็เปลี่ยนตัวไหนจะเป็นเคาะ ก็จำเป็นต้องเคาะต้องดึงนะครับอย่างอย่างวงกบอย่างคลิปก่อนๆนี้ก็เปลี่ยนวงกบเปลี่ยนหลังคาอะไรอย่างเงี้ยนะตอนนี้ก็ลูกค้าดูแล้วก็ happy ดีนะครับ happy ดีเห็นนี้ก็น่าจะชื่นใจแล้วก็เร็วๆนี้แน่นอนนะครับอาทิตย์อาทิตย์นี้น่าจะได้ไปตั้งศูนย์นะครับแล้วก็วิ่งแลน run อีกทีหนึ่งผมจะพยายามวิ่ง run ยาวๆเพราะว่าคันนี้ไม่ได้อยู่ที่อุบลนะครับเป็นรถต่างจังหวัดนะครับเป็น เอฟ ซี จากช่อง YouTube นี่แหละครับเกิดอุบัติเหตุก็สไลด์มาเลยนะอยู่ไกลด้วยนะอยู่ทางภาคกลางทางตะวันออกทางนู้นนะครับนะผมก็จำจังหวัดไม่ได้ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับเจ้าของรถดูอยู่ <laughs> นะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะจ๊ะจบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมติดตาม อี พี ต่อๆไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย